สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ กับกิจกรรม
จี้กงแจกแหลก
แจกกระจายทุกสัปดา
ทุกสัปดาห์
ห์
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบแล้วค่ะอืมเนิ่นนานกันเลยทีเดียวนะคะ
ยี่สิบแล้ว โอ้โห ใช
แล้วก็อีกอย่างนะคะ
่
ตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะคะ
ค่ะเหลือแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองเนาะจนถึงเดือนพฤศจิกายน
ใช่ ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ง่ายๆเลยกับการที่คุณสามารถที่จะเป็นผู้โชคดีแบบนี้ทุกสัปดาห์ทำไงคะคุณปุ้ย
ค่ะ ก็วิธีซื้อนะคะ มีสองวิธีด้วยกันค่ะวิธีแรกค่ะทางออนไลน์ที่
ค่ะ จ้ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท JikongOil ดอท คอม ค่ะ
ค่ะ วิธีสองค่ะ ยกหูโทรศัพท์หาเรานะคะ และสั่งซื้อจี้กงกับเรา จะหนึ่งหรือสองหรือสาม สี่ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็คุณจะได้เจ้าตัวสีเหลืองแบบนี้นะคะ เดินทางไปหาคุณที่บ้าน แล้วคุณก็ฉีกซองฟอยล์ให้สวยงาม แล้วก็เขียนชื่อเบอร์โทรแบบนี้นะคะมาให้เรานะคะ ส่งมาหาเราค่ะที่ตู้ปนเจ็ดสี่เก้าปนจบางรักกรุงเทพหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ
ใช่แล้ว
จ้ะ
รีบสั่งซื้อกันนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนอะใครๆก็อยากจะรู้กันแล้วแหละว่าจะมีชื่อตัวเองไหมอ่ะเรามาเริ่มกับรางวัลแรกเลยค่ะ
ใช่ รางวัลแรกเลย ใช่ ถูก
เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทค่ะ ห้ารางวัลด้วยกัน
ห้ารางวัลค่ะ
จะมีใครบ้าง
ท่านแรกนะคะสำหรับสัปดาห์ที่ยี่สิบนะคะลุ้นเลยค่ะ
ท่านแรกนะคะ
จังหวัดอะไรเอ่ย
คุณ
คุณอนุกูลหิรันนะคะ จากนราธิวาสค่ะ หนึ่งพัน ท่านแรกนะคะ
ท่านที่สองค่ะ
ท่านที่สองค่ะ คุณพานุพันธ์กิรติวุฒิพรนะคะ อันนี้จากกรุงเทพนะคะ
ท่านที่สามค่ะ
ท่านที่สามค่ะคุณณัฐนันท์วรพุทธนะคะ จากกรุงกรุงเทพเช่นกันนะคะ
ท่านที่สี่ค่ะ
ท่านที่สี่คุณจินตนารุ่งทิคำพรชัยนะคะ จากปทุมธานีและท่านสุดท้ายค่ะ
ท่านสุดท้ายค่ะ
ท่านสุดท้ายของ หนึ่งพัน บาทนะคะ คุณกิตติศักดิ์บุญมีปรีชาชาญนะคะ อันนี้ก็จากกรุงเท
กรุงเทพ
พยินดีด้วย
ต่อไปค่ะเงินรางวัล สามพัน บาท ห้ารางวัลเช่นกันจะเป็นใครบ้าง
ห้ารางวัลค่ะท่านแรก
ท่านแรก
ท่านแรกนะคะ คุณกมลวันศรีสุนศรีสุพรรณวานิชนะคะ อันนี้จากกรุงเทพค่ะ
ท่านที่สองค่ะ
ท่านที่สองคุณกิตกิตติกล่ำบุญสวัสดิ์นะคะ อันนี้จากฉะเชิงเทราค่ะ
ท่านที่สาม
ท่านที่สามค่ะ รับ สามพัน บาท คุณกาญจนาพิเศษสุทธิกุลนะคะ จากกรุงเทพค่ะ
ท่านที่สี่ค่ะ
ท่านที่สี่นะคะ คุณประพังกรอังคระ
ปราง
ปรางกรเหรอคะ
ปรางกร
หรือประพังคะ
เอาประพัง
เนาะประพังกรนะคะ
ค่ะ
อังคระวานิชนะคะ จากนครสวรรค์
และท่านสุดท้าย
สุดท้ายค่ะ คุณกัญชัยคงทองนะคะ จากนราธิวา
เย่
สเย่ สามพัน บาทผ่านไปแล้วนะคะต่อไป
ต่อไป รางวัลใหญ่แล้วหนึ่งเดียวเท่านั้นจะเป็นใคร
รางวัลใหญ่แล้ว ห้าพัน บาท
ห้าพันบาทโกยก่อน
เย่ลุ้นเลยค่ะ
เยอะมากฉลาก
เยอะมากค่ะ
หนึ่ง สอง สาม ใคร
คุณนงนุชวรรณกลางนะคะ จากสุพรรณบุรีค่ะยินดีด้ว
สุพรรณบุรี เย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ย แสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วทางเราจะติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะ ค่ะผู้โชคดีนะคะ ก็สามารถเช็ครายชื่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท JikongOil ดอท คอม ค่ะหรือว่าติดตามได้ที่หน้าแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook ของเรา JikongOil เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะโอเคง่ายๆแบบนี้
ค่ะเจอกันสัปดาห์หน้ายี่สิบเอ็ด
จ้ะ ยี่สิบเอ็ดค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ